สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้เกิดที่สุรินทร์ เบ้าก็ได้ที่อำเภอพนมดงรักพี่น้อง ที่ว่าคุณกันจอมพลังเพิ่นมามื้อวาน ลางเทื่อข่อยก็คิดคือกันเด้ว่า เป็นหยังต่างชาติต่างด้าวที่เข้ามาในเมืองไทยถึงบ่เคยย้านกฎหมาย อย่างบักเนี่ย บักที่มันทำร้ายเด็กน้อยเนี่ย มันมึนคักเด้พี่น้อง มันมึนหน้ามันนี่ลอยหน้าลอยตาบ่ได้รู้สึกสำนึกผิดเลย คือคุณกันเพิ่นเว้าเลย เผลอๆลางเทื่อลางอารมณ์มันมีการยิ้มเยาะนำพี่น้อง อุ้ย ข่อยละใจหายอยากตบจักโบกหนึ่ง ข่อยเห็นแล้วข่อยก็สูน แล้วเป็นหยัง ตำรวจตำเหลด หรือแม้กระทั่งทหารชายแดน ถึง บ่สามารถจัดการ ได้ และเรื่องที่ต่างด้าวเข้ามาเฮ็ดงานในไทยโดยผิดกฎหมาย คาดว่าตำรวจคงบ่ตาบอด เห็น แต่จะปฏิบัติหน้าที่ไหม ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเขาสามารถมาเฮ็ดงาน ในเฮาได้ และก็มาเก่งยโสโอหังในบ้านเฮา เว้าว่าเจ้าของนี่ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ฮู้จักมาเฟีย พม่า อ่า ฮู้จักพุ่นฮู้จักพี่จ้างหัวมึง อยากสิบอกอันนี้ประเทศไทย ถ้าคนไทยบ่หลับหูหลับตามากเกินไป คิดว่าคนพวกนี้บ่สามารถเข้ามาเก่งกล้าในบ้านเฮาได้ มีสิทธิ์อิหยัง มาข่มขู่คนไทย ให้ย้ายถิ่นฐานหนี ว่าอยู่ในจังหวัดนี้บ่ได้ เออ ตาบอดยังน้อยไป มึงกล้าเว้าได้จั่งใด อันนี้มันบ้านเมืองของเขาเด้ แล้วตำรวจ ที่ย่างนำก้นนายหนึ่งเฮ็ดหน้าแบบเวลาคุณกันเว้าแล้วเฮ็ดหน้าเบื่อหน่าย เหนื่อยหน่าย เพื่อถ้าคุณบ่อยากเฮ็ดงานในจุดจุดนี้คุณลาออกไปนอนอยู่เรือนเลย เด็กน้อยใหม่ๆที่เขาฝึกเรียนจบขึ้นมา เขาสิได้มาเป็น อย่ามานอนเอาเงินเดือนซื่อๆว่ะเว้าแล้วก็ยาม เฮ็ดหน้าเหนื่อยหน่ายเฮ็ดหน้าอยากมองบนจั่งซี้มันเป็นไปได้เหรอ เรื่องนี้มันเป็นข่าวดังแล้วมันก็เป็นข่าวอุกอาจนะสำหรับต่างด้าวเฮ็ดแบบนี้กับคนไทย คุณสิให้เขามาตั้งก๊กตั้งแก๊งเป็นมาฟอกมาเฟียอยู่บ้านคุณได้เหรอ อยู่ใต้ดังของคุณเนี่ย ใต้จมูกของคุณเนี่ย ทำไมถึงยอม แล้วการที่คุณกันลงมาซอยเหลือเหยื่อ มันเป็นเรื่องของทนายแล้วหรือยังไง หรือว่ามันต้องเป็นเรื่องของตำรวจ หลักฐานทุกอย่างมี แล้วเป็นหยังตำรวจถึงบ่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงไม่ ทำไมถึงต้องรอคุณกันมา แล้วไอ้นั่นน่ะมันไม่กลัวเลยนะ มันบ่ได้ย้านเลยจักหน่อย ลางเทื่อก็ได้ ให้มันติดคุกทางใด ฝากพี่น้องในคุก ยำมันให้มันม่วนแหน่ จะแม่นมันคือเก่งคักแท้ มันเก่งโพดเก่งพะโล้เด้พี่น้อง ข่อยเบิ่ง อ่า ไลฟ์สดของคุณกัน เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆ มันบ่สลด มันบ่เสียใจ มันบ่อิหยังเลย แล้วข่อยก็ซังอีกผู้หนึ่ง ซังยายของมัน ยายของเหยื่อนี่ล่ะ เข้าข้างผัวเก่า เอ้ย เข้าข้างผัวใหม่ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น หลานเจ้าของถูกผัวใหม่ลวนลาม กลับเข้าข้างผัวใหม่ พาผัวใหม่เข้าไปตี ไปฆ่า ไปไล่แทง ลูกสาว ลูกที่ได้มาจากเลือดในอกของเจ้าของนี่ เลี้ยงมาใหญ่คามือ เป็นหยังคือเฮ็ดได้ แทนที่สิปกป้องหลานสาว แทนที่สิปกป้องลูกสาวของเจ้าของ กลับไปปกป้องผัวใหม่ มันแปลว่าจั่งใด มันยังมีความเป็นคนอยู่บ่ สักมื้อหนึ่งนะ สักมื้อหนึ่ง คนที่ถืกเขาฆ่าเขาตี บ่แคล้วเป็นเจ้าดอก มื้อหนึ่ง ถ้ามันเก่งขนาดนี้ มันเหยียบหัวเจ้าอยู่เลยล่ะ ข่อยบ่เข้าใจคือกัน ว่าเป็นหยังคือต้องมีคนพวกนี้เข้ามา ข่อยอยากให้สืบสาวไปเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนี่คือผู้ใด ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เว้าถึง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสถานีตำรวจนี่หรือเปล่า แล้วเงินหมื่นหนึ่งอะ ที่ขู่ที่เอาอะ คืออิหยัง จ่าย จ่ายผู้ใด เอาให้มันม่วนกุ้มเลยคุณกัน เว้าอีหลีซะ ถามว่าอำเภอพนมดงรักนี่ก็อยู่ใกล้ๆพวกข่อยเองเด้ เห็นแล้วข่อยก็บ่ถูกอกถูกใจเลย ใช่บ้านเฮาอะอยู่ติดชายแดน แต่ตำรวจเฮาก็บ่สมควรเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ อันนี้คือประชาชนคือราษฎรของเจ้าของคือคนที่อยู่ในการดูแลคุ้มครองของเจ้าของ แต่กลับให้คนอื่นหรือคนต่างด้าวนี่มาเหยียบหน้าเจ้าของนี่ แล้วออกข่าวให้อับอายเนี่ย เจ้าบ่อายแน่ติ เจ้าใส่เครื่องแบบอยู่เนี่ย เจ้าบ่อายแน่บ่ หรือเจ้าสิถอดเครื่องแบบเจ้านี่ให้ทนายใส่ หรือว่าจั่งใด ข่อยงึดง้อหม้อแตกอยู่คือกันลางเทื่อลางอย่างก็ได้ หรือว่าระเบียบการมันเยอะเกินไป มันจับได้แต่คนอันนี้นำกัน คนไทยนำกันหรือเปล่า หรือมันข่มขู่ได้เอาแค่เพียงอ่าอ่าหมวกกันน็อกบ่ใส่ ใบขับขี่บ่มี อย่างนี้หรือเปล่า เด็กน้อยเสียตาไปข้างหนึ่งตาเหลือโตนเหลือโตนพี่น้อง บอกมันยิ่งมันเว้ากำกวมเว้ากลับไปกลับมา มันอ่าป้องกันตัวป้องกันตัวป้องกันตัวจากผู้ใด มันว่าต้องป้องกันตัวจากแม่เด็ก เด็กน้อยล่อตัว เด็กน้อยเว้าบ่เป็นความจริง ผู้เป็นยายไปบอกโรงเรียนเด็กน้อยบ่ได้ตาบอด หมอวินิจฉัยออกมาแล้วว่าตาบอด มึงเก่งกว่าหมอพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ เพื่อปกป้องไผเพื่อปกป้องแค่ผัวใหม่นี่มันเกินไปอีหลี มันเกินเยียวยาอีหลีพี่น้องข่อยเบิ่งแล้วข่อยก็สูนข่อยเบิ่งแล้วข่อยก็ใจร้ายมื้อวานก็สูนอยู่วึดๆข่อยก็ว่าสิได้ออกออกมาเว้าอยู่แต่บัดพอข่อยเปิดไฟเบิ่งแล้วแล้วมันโทรศัพท์ร้างเนาะ มันบ่ค่อยดีปานใดเวลาเปิดไฟมันก็สิเป็นเบลอๆภาพมันเป็นเบลอๆก็เลยนั่นแหละ แต่เรื่องนี้ข่อยหน่ายอีหลี แล้วข่อยคิดว่ามันลอยหน้าลอยตาเหมือนกับว่าหลังจากคุณกันไปแล้ว มันก็ไม่มีความผิดใดๆ มันก็สิย่างโตไปตีมาที่บ้านนี้เฮ็ดโตมึนๆ ไม่ได้สลดบ่ได้เสียใจบ่ได้อิหยังเลย ก็ไปคิดเอาเอง ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเฮาคิดได้อยู่ดอก แค่ข่อยส่ำนี้ข่อยก็คิดได้แล้วอะ แต่คุณยังคิดบ่ได้ก็เอาไว้มันไปฆ่าครอบครัวคุณแล้วกัน เนาะ เอาไว้เขาครองประเทศ เอาไว้ควบคุมบ่ได้พู้นล่ะ แล้วจั่งสิฮู้ว่ามันเป็นยังไง บัดยามคนไทยเฮ็ดกับเขา หรือป้องกันตัวเองเป็นความผิดมากมาย บัดยามเขาเข้ามาทำร้าย กลับปล่อยผ่านไปโดยง่าย ลางเทื่อก็บ่ฮู้แล้วแหละว่า คุ้มครองประชาชนที่เป็นคนดี หรือคุ้มครองคนชั่ว เนาะ